ย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะ ใครที่ได้ชุดผ้ายันต์ราหูไปแล้วทำแบบนี้ ผืนแรกผ้ายันต์ราหูแดงแรงฤทธิ์นะ เวลาที่เราได้ไปแล้วเรามีลอตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่นะลอตเตอรี่นะ เราเอาหนีบไปอย่างนี้ แล้วเอาวางไว้ในที่ที่เราเนี่ยเก็บเงินเก็บทอง ส่วนอีกผืนหนึ่งเป็นผ้ายันที่เรียกว่าราหูโคตรเศรษฐีสีเหลืองแบบนี้นะ ราหูโคตรเศรษฐีสีเหลืองมีไว้ใช้รับทรัพย์รับโชคทุกวัน จะเจรจาค้าขายนะ จะทำงานนะที่มีเงินได้เงินในทุกรูปแบบนะ ให้ใช้แบบนี้ เอาแบงค์ที่เรามีอ่ะ เป็นแบงค์ที่ยิ่งใหญ่ก็ยิ่งดี เอาหนีบเอาไว้ แบบนี้นะ เออ ถ้าเราหนีบไว้ครบแบบนี้ เวลาที่เราอ่ะ เสี่ยงโชคเราก็ได้เงินจากราหูแดงแรงฤทธิ์ เวลาที่เราอ่ะ มีลักษณะของการเจรจาค้าขาย เราก็ได้ยอดขายหรือได้เงินทางอื่น จากผ้ายันต์ราหูโคตรเศรษฐี ย้ำอีกทีหนึ่งว่าชุดผ้ายันนะ ราหูสองพลังนี้เนี่ย อาจารย์เนี่ยจะมอบแผ่นยันปลดหนี้มีทรัพย์ฟรีไปด้วย ใครได้แผ่นยันปลดหนี้มีทรัพย์แบบนี้เอาใส่ไว้หลังโทรศัพท์ ชุดนี้พิเศษนะ ปกติบูชาประมาณ หกร้อย แต่วันนี้เฉพาะคนที่พิมพ์ สามเก้าเก้า นะ รับยกชุดไปเลย สามชิ้น